ารย์ที่อาจารย์จะเอามาโชว์วันนี้เป็นตัวไหนนะครับอยากให้ลูกศิษย์มาดูมาชมมาฟังด้วยกันเผื่อจะได้ปังเป็นแนวทางประจำงวดนี้นะครับเนาะ จะได้เอาไป อ่ะนะครับแล้วก็สำหรับฮานอยนะฮะฮานอยก็จะลงให้ทุกวันนะครับที่ช่อง YouTube เพราะว่าเพจอะไรโดนกลั่นแกล้งเยอะมากถ้าหาอาจารย์ไม่เจออยู่ที่ช่อง YouTube ได้เลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับปลาร้าด้วยนะครับที่ทุกคนอุดหนุนเข้ามานะครับตอนนี้ปีหน้านี้ปีนี้แหละตีตลาดเข้าแมคโครเข้าโลตัสเรียบร้อยแล้วนะครับรอติดตามรออุดหนุนปลาร้าออนอตตี้แล้วก็อ่าโกโก้หม่ำนะครับหลายอย่างเลยผลิตภัณฑ์ที่ออนอตทำนะครับปีนี้ก็เปิดโรงงานนะครับเปิดโรงงานมูลค่ามากกว่าร้อยล้านนะครับมากกว่าร้อยนะหลักร้อยล้านเลยนะครับปีนี้เป็นปีลงทุนก็จะมีโกโก้หม่ำมี อ่า จะทำน้ำซุกี้ออนอตตี้ด้วยฝากด้วยนะครับจะเข้าเซเว่นนะเวลากินซุกี้ก็นึกถึงหน้าออนอตตี้นะฮะดีวัวของพี่หม่ำก็มีนะครับปลาร้าผงชูรสจะทำหลายอย่างอยู่นะครับน้ำมะพร้าวกระป๋องอ่า จิมกระป๋องไม่ทำนะ <laughs> ลูกศิษย์ถามอาจารย์มันไม่ทำจิมป๋องบ้านะครับไม่ใช่นะ อาจารย์เป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับ อาจารย์เนี่ยไม่เคยมีหนึ่งหรือมีสองเลยนะครับอาจารย์มีแต่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด <laughs> นะครับเมื่อวานก็เดินทางไปทำบุญนะที่หมู่บ้านนู้นหนาวมากนะครับไปก็เพจโดนปิดเนาะก็ไม่ได้ประกาศบอกใครล่วงหน้าโอ้โหปรากฏว่าพอไปถึงในพื้นที่ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะครับโอ้โหชื่อเสียงเราเนี่ยครับกับปีเพชรสารัตน์แล้วก็ทีมงานร่วมร่วมกู้ภัยร่วมใจกาฬสินธุ์นะครับเดินทางมานะครับแล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่นะครับผู้ใดมักเล่นเลขเข้าไปใน YouTube ก็ได้ครับว่าอาจารย์น๊อตตี้นะครับมีฮานอยทุกมือครับมือวานกับเขานะครับเด้อหวยเล่ามีมัดกับหวยไทยกับเขาวันนี้กับฝากศูนย์หกแปด สองหกแปดไปน้ำเด้อครับเด้อ งวดก่อนก็ถือหลายล้านเยอะนะครับเข้าเขาเบิ้งได้นะครับในในเฟซบุ๊กก็ได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพาลูกศิษย์ทุกกันเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ดูคร่าวๆนะครับคือมันมันมันเอาออกไม่หมดก็คือนะครับอาจารย์เน้นไปที่นะครับเนี่ยไปดูที่ชุดใหญ่เลยชุดใหญ่อาจารย์เน้นไปที่สองหกแปด ศูนย์หกแปดนะครับชุดห้าใบชุดแรกอาจารย์มีหนึ่งศูนย์แปด สองหกแปด หกสี่หก สองหกแปด ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์หกแปด เจ็ดสี่เจ็ด ศูนย์หกแปด ห้าสามสอง สองหกแปดดูด้วยนะครับเผื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ออกรางวัลที่หนึ่งมาดูว่าอาจารย์น๊อตตี้จะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมอ่ะแคปไว้หน่อยนะครับเนี่ยถ้าออกเลขนี้คือสามสิบล้านเบาๆนะครับก็ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นนะครับล๊อตเตอรี่ก็ซื้อได้เพราะถูกกฎหมายอยู่เนาะก็เฮงๆรวยๆนะครับก็ วันนี้อาจารย์ว่าแปดมาแน่นอนนะแปดมาล้านเลย แปดกับหกเนี่ยมาล้านเลยนะขอให้มาด้วยกันก็ อ่า วิ่งแปดหรือวิ่งหกดีเดี๋ยวอาจารย์จะฟันให้อีกทีหนึ่งนะครับอาจารย์เน้นไปที่แปดหกเลยมาคู่กันลากได้นะฮะซื้อตัวนี้แหละอย่ากลับหัวเป็นเก้าหกแล้วก็หกสามนะอย่ากลับนะนะครับอ่ะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องอาจารย์น๊อตตี้บอกเพื่อนบอกญาติพี่น้องที่ทำงานมาบอกติดตามช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้ด้วยนะครับแล้วก็เพจนี้ด้วยนะครับ อาจารย์น๊อตตี้ก็ขออวยพรให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าทุกคนจงมีความสุขนะฮะสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะครับเป็นที่รักแล้วก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับอาสาธุรับบุญครับสาธุอ่ะใครชอบเหมือนอาจารย์คอมเมนต์ทุกคน